ใครก็ไม่รู้นะครับ ใครก็ไม่รู้นะครับเสื้อดำอะครับ เสื้อดำอะใครก็ไม่รู้นะครับ
กายพี่พิงเราเก็บอันนี้เล่นใช่ไหม
กางเกงแบบน้องกัดนะคะ
แล้วหนูปั่นจักรยานพี่จีนะ
แต่พี่อะ
จอดจักรยานนี่เท
เดี๋ยวพี่เดินเอง เดี๋ยวพี่เดินเป็นคนถ่ายเอง และคันเนี้ย
ไม่เกมอ่ะ เดี๋ยวพี่ยาววุ้นเส้น
ครับเห็นไหมหมุนได้ตัวได้ เกมพี่มังให้ถ่ายเกมพี่มังให้ถ่ายเกมพี่มังให้ขี่เดี๋ยวพี่เดินตามนะ
เกม
เนี่ยเด็กโขงที่ไหนไม่รู้นะครับใส่เสื้อดำมาครับ ไม่ได้มาอยู่ในแก๊งกับเรานะครับ ซึ่งเคสเนี้ย เฮ้ย น้อง คนนี้เสื้อดำนี่เด็กโขงที่ไหนไม่รู้นะครับ
หนูว่าเด็ก
เฮ้ย
วันนั้นแม่เขาเห็นแล้ว เรือทอดปู
เฮ้ย
อย่ามาอ้าง
ถ้ากล้องนี้ตกอ่ะเอาเงินจ่ายด้วย จ่ายค่ากล้องนี้ด้วย
กล้องวงจรปิดหนูว่ามีไม่เป็นไร เป็นหลักฐานได้
วันนั้น
5 ตัวไม่ต้อง
5 ตัว
4 ตัวไม่ได้5 ตัว4 ตัว
ตัวอะไรนี่วันนั้นน่ะมันทำอะไรมันจะปู่แม่มันทำแล้วหันมาชนปู่พอดีเลย
กล้องพี่มีอยู่นี่
ไหน
ในบ้านมันส่องออกมา สองตัวฝั่งนู้นหันมานี่ตัวนู้นหันไปนู่น
อย่าง
วันนั้นแม่หนูเห็นเต็มตาเลยอ่ะ
ในครัวพี่โอเม ในเต็มบ้าน
ดีนะ
ไปแล้วอีกกล้องนึงมันเป็นกล้องแบบแอบไม่
ออกนะคะเราไม่ต้องพาเสื้อดำอ่ะไม่ต้องมา อ้าว ด่าคนอื่นว่าไม่ใช่บ้านมึงอ่ะ กลับนครศรีไปเลย นี่เป็นช่างภาพก็ต้องมาเขียนให้น้องเด็กได้ เติมหน่อย
เร็วๆ เร็วๆจะไปแล้วจะไปเติมลมก่อนได้สิ จับยกล้อแบบ
เติมไหนเติมไหน
วันนี้นะครับเราไม่ได้เอาบิ๊กไบค์อะไรไปเราจะเอาพวกรถเวฟกันไปนี่เวฟเอ้ยอันนี้คือไอรถของไอ้นั่นนะ รถของพ่อ ของ รถพี่บี
หญิงหมดก็หญิงกู
พี่เอให้พี่บี
เป็น
เข้าไป
กัน
เดี๋ยวอะไร
เอให้พี่บี
ไม่ว่าเป็นกับมา
เดี๋ยวพี่จะไปเปลี่ยนสีแล้วคันนี้ได้อะพี่คันนี้จะได้สีใหม่เดือนหน้า
แต่วันนี้เราจะเอา เจ้า
คันนี้จะได้สีใหม่แล้ว
ไป
พี่ไปจะ ทำเบาะแล้วจะได้เบาะ